สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ เรามีโปรโมชั่นของ iPhone ลดราคามาให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ท่านใดที่สนใจข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ ก็สามารถกดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราไว้ได้ ซึ่งสำหรับคลิปวันนี้ผมมีโปรโมชั่นของ iPhone สอง รุ่นนะครับ ซึ่งก็ลดราคาให้เยอะทั้ง สอง รุ่น รุ่นแรกจะเป็น iPhone XS นะครับที่ล่าสุดมีการลดราคานะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปร เดี๋ยวเราก็จะมาดูสรุปราคาทั้งหมดกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเลยก็จะเป็นในส่วนของ iPhone X นะครับหรือว่า iPhone สิบ นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็หลายๆท่านนะครับสอบถามราคากันเข้ามาว่า iPhone สิบ นะครับยังน่าซื้อไหมแล้วก็มีราคาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็จะมาดูราคาทั้งหมดในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบสำหรับ iPhone XS แล้วก็ iPhone X สักนิดหนึ่งนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้มีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ โดยที่ข้อมูลการเปรียบเทียบนี้ผมนำมาจากเว็บไซต์ของ Apple โดยตรงเลยนะครับ ด้านซ้ายมือของท่านเป็น iPhone X นะครับมีอยู่ สอง สีให้เลือก ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็น iPhone XS นะครับซึ่งก็แน่นอนว่า iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้มีหลายอย่างเลยนะครับที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นขนาดของหน้าจอ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลังที่เป็นกล้องคู่เป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดเฉพาะในสิ่งที่ทั้งสองรุ่นนี้ต่างกันนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างโดยรวมก็จะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ในเรื่องของขนาดหน้าจอทั้งสองรุ่นมีหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ ดีไซน์ก็เป็นแบบกระจก แล้วก็สแตนเลสสตีลเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ กล้องคู่ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งสองรุ่น ในส่วนของกล้องหน้าก็เหมือนกันนะครับ ความละเอียดเท่ากันเลยก็คือ เจ็ด ล้านพิกเซล แต่ว่าสิ่งที่จะต่างกันก็คือ iPhone X สามารถถ่ายวิดีโอความคมชัดระดับ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้สูงสุดเพียงแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น ในขณะที่ iPhone XS นะครับ ถ่ายได้สูงสุดถึง หกสิบ เอฟ พี เอส นี่ก็เป็นสิ่งที่ต่างกันอย่างแรกนะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยของทั้งสองรุ่นก็จะเป็นการใช้ Face ไอ ดี นะครับ หรือว่าการสแกนใบหน้านั่นเอง แล้วก็สิ่งที่ต่างกันต่อมาเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับ iPhone X เป็นชิป Apple เอ สิบเอ็ด Bionic นะครับ ส่วน iPhone XS จะเป็นชิป Apple เอ สิบสอง Bionic ซึ่งก็แน่นอนว่า iPhone XS จะแรงกว่าทางด้าน iPhone X อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ iPhone X ใช้งานได้นานกว่า iPhone เจ็ด สูงสุด สอง ชั่วโมงนะครับ ส่วน iPhone XS ใช้งานได้นานกว่า iPhone X อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า สามสิบ นาที ถ้าดูจากตรงนี้ iPhone XS ก็แบตจะอึดกว่าทางด้าน iPhone X อยู่นิดหน่อยนะครับ รวมไปถึง การกันน้ำนะครับหรือว่าการทนน้ำ iPhone X ทนน้ำลึกระดับความลึกเพียงแค่ หนึ่ง เมตรเท่านั้นนะครับภายในระยะเวลาสูงสุด สามสิบ นาที แต่ว่า iPhone XS จะทนน้ำถึงระดับความลึกถึง สอง เมตรนะครับภายในระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน สามสิบ นาที ตรงนี้ก็ต่างกันนะครับส่วนในเรื่องของจอภาพนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะครับจอภาพเป็นแบบ Super Retina เอช ดี ก็คือเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี หรือว่าจอ โอ แอล อี ดี ทั้ง สอง รุ่นนะครับหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้ว มี เอช ดี อาร์ มาให้ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พิกเซลที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด พี พี ไอ มีการแสดงผลแบบ Two Tone นะครับซึ่งก็ดูจากตรงนี้ก็เหมือนกันทั้ง iPhone X แล้วก็ iPhone XS เลยนะครับรวมไปถึงการบันทึกวิดีโอของกล้องหลังนะครับสามารถบันทึกวิดีโอความคมชัดระดับ สี่ เค นะครับที่ ยี่สิบสี่ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เหมือนกันทั้ง สอง รุ่น ส่วนการบันทึกวิดีโอระดับ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ทำได้ที่ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกัน มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวของวิดีโอมาให้นะครับ ซูมเข้าแบบ Optical ได้ สอง เท่า แล้วก็ซูมแบบดิจิตอลได้สูงสุดถึง หก เท่า ส่วนกล้องหน้าก็เป็นกล้องแบบ True Depth เหมือนกันนะครับ ความคมชัดก็ประมาณ เจ็ด ล้านพิกเซล รูรับแสงหรือว่าค่า F ก็อยู่ที่ สองจุดสอง มี เอช ดี อาร์ อัตโนมัติสำหรับภาพถ่ายมาให้นะครับ รวมไปถึงมีโหมดภาพถ่ายบุคคลหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอมาให้ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบโดยรวมนะครับของ iPhone X แล้วก็ iPhone XS ก็จะประมาณนี้ ซึ่งถ้าให้ผมสรุปนะครับ ถ้าท่านชอบความใหม่ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ก็ให้เลือกเป็น iPhone XS ส่วนถ้าคนที่อยากจะใช้ iPhone X นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวจริงๆ ไม่แนะนำนะครับ ให้เลือกเป็น iPhone XS จะดีกว่า ซึ่งสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะชอบรุ่นไหนนะครับสำหรับ iPhone XS แล้วก็ iPhone X เดี๋ยวเราจะไปวัดในเรื่องของราคากันเลยนะครับ ทั้ง iPhone X แล้วก็ iPhone XS เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อนนะครับ ซึ่งผมจะมี สอง แบบมาให้เลือกนะครับ แบบแรกจะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย แต่ว่าราคาก็จะสูงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเครื่องไทย ซึ่งถ้าท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับ iPhone XS จากร้านแรกจะเป็นของเว็บไซต์ Shopee นะครับ หรือว่าแอป Shopee เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มนะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ร้านนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ นี่เป็นราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่ผมได้เช็คราคามาจากแอป Shopee นะครับ ใครสนใจนะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยสำหรับ iPhone XS ความจุ หกสิบสี่ กิก ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ซึ่งบางร้านก็จะขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับ แต่ว่าร้านนี้ราคาถูกจริงๆ แล้วก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ไปดูกันต่อเลยสำหรับ iPhone X นะครับ เริ่มดูกันที่เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ เป็นเครื่องโมเดลไทยสำหรับร้านนี้ขายอยู่ที่ สองหมื่น มื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นของแอป Shopee เหมือนกัน แต่ว่าร้านนี้จะเป็นประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องใหม่แท้จากราคาปกติ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ใครอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ จะแชทสอบถามกับทางร้านก่อนที่จะทำการสั่งซื้อก็ได้ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone XS แล้วก็ iPhone X นะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ Shopee มีทั้งเครื่องแท้ศูนย์ไทย แล้วก็เครื่องไทยนะครับ ประกันร้าน หนึ่ง ปี ท่านชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนทางด้านเว็บไซต์ ลาซาด้า นะครับ อัปเดตล่าสุดต้นเดือนกรกฎาคม iPhone XS จะหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อเป็นทางด้านเว็บไซต์ Shopee นะครับ iPhone XS จะมีจัดจำหน่ายอยู่หลายร้าน แต่เราจะไปดูในส่วนของ iPhone X นะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิก เป็นเครื่องนอกแท้ประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสก็สามารถสั่งซื้อกันได้สำหรับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เก็บเงินปลายทางได้ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ ซึ่งแนะนำให้แชทสอบถามกับทางร้านก่อนที่จะทำการสั่งซื้อนะครับ ผมเพียงแต่นำข้อมูลมาให้กับทุกท่านได้ ดูเพื่อที่จะใช้ในการตัดสินใจซื้อเท่านั้น โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดทั้ง iPhone XS แล้วก็ iPhone X นะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ Shopee แล้วก็ ลาซาด้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ที่สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ซึ่งต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้น จะมีจัดจำหน่ายหรือว่ามีขายเฉพาะ iPhone XS เท่านั้น iPhone X ตอนนี้จะไม่มีการซื้อเครื่องพร้อมโปรทั้ง สาม ค่ายมือถือเลยนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อตอนนี้ก็ซื้อได้เฉพาะเครื่องเปล่าเท่านั้น เริ่มต้นดูกันเลยสำหรับค่ายแรกนะครับ เป็นของค่าย TrueMove H iPhone XS มีขายอยู่ สาม ความจุนะครับ หกสิบสี่ กิก สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ขายอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท เป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกอยู่ สาม โปรนะครับ สำหรับแบบแรกนั้นเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ หกร้อยห้าสิบ นาที โทรในเครือข่าย TrueMove H ได้ไม่อั้นไม่จำกัด ตรงกลางเป็นโปร แปดเก้าเก้า นะครับ ซื้อ iPhone XS ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่น มื่นห้าพันสี่ร้อย เท่านั้นนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สำหรับอินเทอร์เน็ตของโปรนี้ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก แล้วก็ค่าโทรให้มา สี่ร้อย นาที ส่วนโปรสุดท้ายรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone XS ความจุ หกสิบสี่ กิกได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สำหรับอินเทอร์เน็ตให้มา สามสิบ กิกนะครับที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก แล้วก็ค่าโทรก็ให้มาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ นาที นี่ก็เป็นโปรโมชั่นสำหรับค่ายแรกนะครับ iPhone XS ความจุ หกสิบสี่ กิก หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ใครสนใจไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop นะครับหรือว่าศูนย์ True ทุกสาขา ดูกันต่อเลยที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับค่าย เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นราคาที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับว่าซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับเป็นโปรโมชั่น เอ ไอ เอส Hot Deal เครื่องราคาพิเศษพร้อมกับแพ็กเกจด้านบนจะเป็น iPhone XS Max นะครับสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ส่วน iPhone XS นะครับจะอยู่ทางด้านล่าง มีขายอยู่ สาม ความจุ หกสิบสี่ กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก ขายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก ขายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับดูกันที่ความจุ หกสิบสี่ กิก มีให้เลือกอยู่ สาม แบบ แบบแรกเป็นโปรรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่วนโปร แปดเก้าเก้า ไอ นะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า สองพัน นะครับแล้วก็โปรที่ราคาถูกที่สุดก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งถ้าท่านอยากจะซื้อในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ก็จะต้องย้ายค่ายมาใช้ เอ ไอ เอส นะครับจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมกับจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า สามพัน นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับนี่ก็เป็นโปรโมชั่นการลดราคาพิเศษสำหรับ iPhone XS จากค่าย เอ ไอ เอส นะครับเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย สำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม แล้วก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ ส่วนรายละเอียดของความจุอื่นนะครับก็เป็นตามตารางอย่างที่ทุกท่านเห็น ท่านชอบแบบไหนนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone XS ความจุ หกสิบสี่ กิก สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ซึ่งก็เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับมีให้เลือกอยู่ สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันห้าร้อย นะครับโปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่ หมื่นสี่พันสี่ร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา หมื่นห้าพันสี่ร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับซึ่งนี่ก็เป็นโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับจากทางด้านค่าย dtac สำหรับ iPhone XS ความจุ หกสิบสี่ กิก เริ่มต้น หมื่นสามพันสี่ร้อย ใครสนใจก็ไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ dtac Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone XS แล้วก็ iPhone X แล้วก็มีการเปรียบเทียบให้ดูนะครับท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำก็ให้เลือกเป็น iPhone XS ไปเลยนะครับจะสามารถใช้งานได้ยาวกว่าแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ดีกว่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ